สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสมาร์ทฟาร์มกระบองเพชรค่ะนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างมีอาการแปรปรวน จึงส่งผลกระทบต่อสัตว์และมนุษย์และพืชค่ะ โดยพืชนะคะ จะมีข้อจำกัดคือไม่สามารถเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมได้ เราจึงพัฒนาการปลูกกระบองเพชรสู่ระบบโรงเรือน แต่การปลูกกระบองเพชรในโรงเรือนนั้นปัญหาก็ยังไม่หมด เนื่องจากเราได้นำสายพันธุ์กระบองเพชรต่างๆ มาอยู่รวมกันทำให้เกิดโรคมากมาย เช่น โรคเพลี้ยหอย โรคราสนิมเป็นต้นค่ะ ซึ่งเราจะแก้ปัญหาโรคเหล่านี้โดยการลดปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวภาพค่ะ โดยการลดปุ๋ยนะคะ ก็ต้องพ่วงกับการลดน้ำค่ะ ซึ่งเราต้องลดน้ำเปิดหน้าดินก่อนถึงถึงจะลดปุ๋ยได้ค่ะ การลดน้ำนะคะ เราก็ต้องพ่วงอยู่ สาม ระบบคือ ความชื้นในดิน ความชื้นในอากาศ และอุณหภูมิค่ะ ถ้าหากอันใดอันนึงมีความชื้นหรืออุณหภูมิที่สูงเกินไป เราจะทำให้เราไม่สามารถลดน้ำได้ค่ะ
ครับการใช้งานระบบสมาร์ทฟาร์มของเรานะครับผมจะมีการใช้งานอยู่ทั้งหมด สาม ระบบนะครับนั่นคือระบบ LoRa และระบบ Wi-Fi ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ครับผมและสามารถใช้งานผ่านระบบ manual หน้าตู้ได้นะครับผม ครับทีนี้เราจะมาดูอ่าองค์ประกอบภายในแอปพลิเคชัน Blynk นะครับผมอ่าแอปพลิเคชัน Blynk เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม หน้าหลักครับผม หน้าหลักหน้าแรกนะครับ จะมีการสรุปความชื้นอุณหภูมิในดินอของโรงที่ หนึ่ง มีอยู่ สอง จุดครับ ก็คือจุดหัวกับจุดท้าย เราจะเฉลี่ยออกมาที่อันสุดท้ายครับ เป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละโรงครับผม แล้วก็จะมีบอกว่ามีอุณหภูมิในอากาศตอนนี้กี่องศา แล้วก็อุณหภูมิความชื้นในอากาศตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผม ต่อมาคราวนี้ผมจะมาสาธิตการรดน้ำอ่า semi auto นะครับ คือเราจะต้องตั้งเวลาก่อนนะครับผมว่าคราวนี้ผมจะเริ่มรดน้ำนะครับ การรดน้ำก็จะเป็นการเปิดบอลวาล์วน้ำตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะไปเปิดตัวบอลวาล์วตัวลูกแต่ละตัวนะครับผม จะเป็นการลดตามลำดับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ
อันนี้เป็นชุดสั่งการสมาร์ทฟาร์มกระบองเพชรนะคะ โดยใช้ระบบ LoRa ค่ะ โดยสมาร์ทฟาร์มกระบองเพชรเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะไม่พึ่ง Wi-Fi ค่ะ จะสามารถใช้ภายในโรงเรือน สองถึงห้า กิโลเมตรค่ะ และชุดสั่งการสมาร์ทฟาร์มของเรามีอยู่ สอง ระบบค่ะ โดยจะมีระบบ manual และระบบ auto ค่ะวิธีการทำงานของระบบ auto mode นะคะ โดยเราจะกดไปที่รดน้ำค่ะ ก็จะรดน้ำไปทีละ step ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ